จากเหตุชุลมุนที่ชาวกัมพูชาเข้ามารื้อรั้วลวดหนามที่ทหารไทยวางไว้บริเวณบ้านหนองจานจังหวัดสระแก้ว พร้อมระบุว่าพื้นที่บ้านหนองจานเป็นของกัมพูชานั้นทำให้เกิดคำถามว่าทำไมชาวกัมพูชาจำนวนมากถึงเข้ามาอาศัยในเขตอธิปไตยไทยได้ กองทัพบกและรัฐบาลไทยออกมาชี้แจงอย่างต่อเนื่องว่า เรื่องนี้ต้องย้อนไปตั้งแต่สมัยสงครามการสู้รบในกัมพูชา ปีพศ 2520 รัฐบาลไทยได้ให้ชาวกัมพูชาอพยพลี้ภัยเข้ามาในประเทศไทยชั่วคราวตามหลักน้ำใจและมนุษยชน และกำหนดให้พื้นที่ส่วนหนึ่งของบ้านหนองจานเป็นค่ายผู้อพยพขนาดใหญ่ ในเวลานั้นมีชาวกัมพูชาอพยพเข้ามาในพื้นที่นี้กว่า 13,000 คน และมีองค์กรระหว่างประเทศนำอุปกรณ์ทำนาและหาปลามามอบให้ชาวกัมพูชาเพื่อทำกินในแผ่นดินไทย โดยมีสัญลักษณ์สำคัญ คือการขุดสระน้ำ UN เพื่อเป็นน้ำดื่มใช้ให้ผู้อพยพ ปัญหาคือเมื่อการสู้รบสงบลง ชาวกัมพูชากลุ่มนี้กลับไม่ได้เดินทางกลับเข้ากัมพูชา แต่ปักหลักอาศัยอยู่ในประเทศไทย พื้นที่ส่วนนั้นมีลักษณะเป็นสามเหลี่ยม เป็นพื้นที่ป่าส่วนหนึ่งของบ้านหนองจานจังหวัดสระแก้ว อยู่ตรงข้ามอำเภอโอโจรัว จังหวัดบันเตียเมียนเจยของกัมพูชา ผู้ว่าราชการจังหวัดยืนกรานว่าไม่มีเอกสารสิทธิ์ไม่มีการออกบ้านเลขที่ และชาวกัมพูชาเหล่านี้ซึ่งมีประมาณ 170 ครัวเรือนหรือราว 600 คน ไม่ได้ใช้ไฟฟ้าและน้ำประปาของประเทศไทยคำถามต่อมาคือ ชาวกัมพูชาเหล่านี้ล่วงล้ำอาศัยจนกลายเป็นชุมชนใหญ่มานานหลายสิบปี จุดยืนของรัฐบาลไทยคืออะไร รัฐบาลไทยชี้แจงว่านี่เป็นการละเมิดบันทึกความเข้าใจหรือ MOU ปีพศ 2543 ชัดเจน และมีการประท้วงต่อเนื่องมาตลอด ผ่านกลไกทวิภาคี อาทิ JBC มาตั้งแต่ปี 2557 แต่รัฐบาลกัมพูชากลับใช้ประชาชนของตนเป็นกำแพงมนุษย์และเครื่องมือรุกล้ำเขตแดนของไทยอย่างผิดกฎหมาย และยั่วยุให้เกิดความตึงเครียดชายแดน รวมถึงการติดตั้งแนวรั้วลวดหนามในดินแดนของไทย เป็นสิทธิในการดำเนินการเพื่อปกป้องอธิปไตยและคุ้มครองความปลอดภัยของประชาชนชาวไทย ด้านจุดยืนของกองทัพบก มองพฤติการของรัฐบาลกัมพูชาว่ามีเจตนาไม่บริสุทธิ์ แต่การดำเนินการของทหารไทยก็อดทนอดกลั้นอย่างถึงที่สุด เพื่อไม่ให้ฝ่ายกัมพูชาพยายามนำภาพหรือสร้างหลักฐานนำไปบิดเบือนต่อไปได้ ขอบคุณข้อมูลจาก TNN ก็ติดข่าวสารรอบวันกับเอี่ยวเรียวประกันได้ในครั้งถัดไปทุกช่องทางออนไลน์ครับ